ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ 28 มีนาคม 2566 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้นะครับเนาะวันจันทร์ที่ 27 มีนาคม 66 ครับ 149766 เลขล่างก็ออก 97 นะครับเนาะ ครับก็มี หลุดหลายนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคาย นะครับ ครับเซียนหนองคาย นะครับงวดที่ผ่านมาครับ789 มานำกัน79นะครับเนาะเลขล่าง ครับส่วนหลัก10ก็หลุดไป หลักหน่วยก็ถือว่าเข้า7อยู่นะครับเนาะล่าง ครับ พ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัย FC ด้วยครับเด้อ ครับ แทนอาจารย์เนาะครับเนาะก็ธรรมดาเนาะครับ FC เนาะเลขก็มีเข้ามีหลุด นะครับ ครับเอางวดวันพุธเนาะครับเนาะวันพุธที่ 29พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ กับเซียนหนองคาย ครับ ได้ส่งมาให้พ่อแต้มเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ครับวันพุธ ที่ 29 มีนาคม 66 ชัดเจนนะครับ พัฒนา เซียนหนองคาย ครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ครับบนล่าง ครับบนล่าง6กับ7วิ่งรูดนะครับเนาะ โอ้ ตัวนี้พ่อแต้มเขียนผิด <laughs> เพิ่นให้มาหากับ6โอ้ แต้มลบตัวนี้ออกนะครับเนาะ ครับ6กับ5นะ5กับ6เคลียร์เนาะครับพี่เนาะ ครับ6กับ5 5กับ6 <laughs> ครับ ครับ4 5 6 9 0 1ขอให้เขาปังๆเด้ออาจารย์เซียนหนองคายงวดนี้ FC ได้สุกๆมันๆนะครับ ครับจับคู่นะครับเนาะ6 6 9 60 61 5 59 50 51ครับนี่คือหลักห้าหลักหกนะครับเนาะหลักสี่ 49 40 41ครับ แต่ว่าเลขอาจารย์ ส่วนมากนะครับจะบ่ให้เลขเป่า ครับหน่อยที่ได้มีเลขเป่านะครับเนาะ บานนี้ส่วน ตัวเน้นนะครับเนาะอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ติด6ติด5ก็สิมี69นะครับ60 61ครับ59 50 51ครับส่วน49 40อาจารย์เพิ่นบ่ได้เน้นให้ครับเน้นให้6หางนี่เนาะครับเนาะ ครับนี่คืออาจารย์ เอาวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่29มีนาคม66ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย นะครับบนล่างวิ่งรูด6กับ5นะครับ ครับส่วนเลขเพิ่นเอามาจับคู่ก็มี4 5 6 9 0 1ครับจับคู่69 60 61 59 50 51 49 40 41ครับอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่69 60 61 59 50 51นะครับเนาะ ครับส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็ เอาเนาะครับเนาะที่ ครับและที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเพราะว่ามันก็บ่แน่นอนเนาะครับเนาะถ้ามันเข้าตัวกลับเฮาก็จะเสียดาย นะครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนหนองคายนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับเนาะที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับ FC แต้มขออวยพรให้สุขๆมันๆกันทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม กับลาวพัฒนาวันที่ 29 ก็คือวันพุธนี้เนาะครับเนาะกับอาจารย์เซียนหนองคาย ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะพ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม